สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จะกลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมจ้าวันที่สิบแปดเดือนเจ็ด สองห้าหกห้าจ้ากับแอดจอยพารวย สำหรับแนวทางหวยฮานอยเมื่อวานเนาะจ้าผลสรุปจ้าจอยให้เด่นสามตัวจ้าแปดสองศูนย์รูดแปดสอง ผลจ้าหน่วยเฉพาะกิจ แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าจับคู่รูดไปเนาะจ้าให้ศูนย์หกหกตีลังกาอีกแล้วเนาะจ้าเด่นศูนย์มาจ้า สายรูดเนาะจ้าถ้ามักศูนย์สอบศูนย์นำศูนย์ไปรูดได้เลยเนาะจ้าสองตัวล่างออกเก้าสองเก้าสองจับคู่เข้าตัวกับสองเก้าเนาะจ้าเน้นเน้นเด้อจ้า พิเศษ หกเจ็ดสองสองหก จับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่นสองรูดสองมาจ้าโอ้โหบอกเลยว่าสายรูดสายวิ่งของเฮามือนี่เนาะจ้าถ้านำสองไปรูดไปวิ่งได้เต็มเต็มเนาะจ้าเด่นสองรูดสองมาทั้งสองเจ็ดสองหกเนาะจ้า สำหรับหน่วยปกติก็ออกสองเจ็ดเนาะจ้าก็เข้าไปที่เด่นสองรูดสองเนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี ก็รูดไปเนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมเนาะจ้าวันที่สิบเจ็ดเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเข่าเต็มเต็มเนาะจ้าเด่นสองรูดสองจ้า ส่วนตัวเจาะจอยกับเจาะเข่าน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้า เก้าสองสองเก้าเน้นๆจ้า วี ไอ พี เนาะจ้ามาศูนย์ศูนย์เนาะจ้าสายเบิ้ลอันนี้จอยบอกพี่พี เอฟ ซี ไปอยู่เนาะจ้าถ้าจำบ่ผิดเนาะจ้าว่าสายเบิ้ลถ้ามักเบิ้ลถ้าชอบเบิ้ลสามารถเข้าไปเบิ่งเข้าไปรับชมได้เนาะจ้าเพราะว่าสูตรแยกน้อยจอยมีติดเบิ้ลไว้เนาะจ้า เข้าเต็มเต็มตรงตรงศูนย์ศูนย์จ้าฮานอยสูตรมัดรวมวันที่สิบแปดสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองได้จอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี หลายๆจ้าวันนี้เด่นสี่ ห้า หก รูดสี่ห้า สายรูดเนาะจ้าถ้ามาโคกชอบพกกับน้ำหกไปรูดได้เลยจ้าสี่มีสี่ห้า ส่วนสุดสามตัวเมื่อวานก็รูดไปเนาะจ้าจอยก็ลืมบอก สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หูซึกว่าสูช่วงนี้สูตรมัดรวมนี่อาจจะปังกว่าสูตรแยกน้อยเนาะจ้าสำหรับสูตรมัดรวมเนาะจ้า ห้าศูนย์ อย่างที่จอยบอกไปเด้อจ้าชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเลือกสูตรที่ชอบแล้วไปกลับกันทุกครั้งจ้าบ่จำเป็นต้องตามจอยถูกสูตรก็ได้เด้อจ้าถ้าตามถูกสูตรก็สลบกันพอดีเด้อจ้า หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง สามตัวมีเจ็ด หกแปด เจ็ดหนึ่งสาม ห้าเจ็ดหก แปดศูนย์สาม แปดสามหก ห้าหนึ่งสาม หกสามศูนย์ สี่หกหนึ่ง ตัวเด่นตัวเน้นจ้า สี่หกหนึ่ง แปดศูนย์สาม เจ็ดหนึ่งสาม หกแปด หกเก้า หกศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า นี่คือฮานอยสูตรมัดรวมของมือนี่เนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีมีเฮกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังขอให้มาจ้า จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า